ธิดาสกีครั้งแรก โอ้ good job Make a pizza, make a pizza. <laughs> Good morning, everybody. อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 26 เดือนธันวา 2000 2000 อะไร 2021 นะคะ วันนี้เราจะไปเล่นสกีกัน <laughs> แต่ดูข้างนอกค่ะ หิมะลงจะลงทั้งวันเลย สนุกอย่างแน่นอน วิวจากห้องรับแขก หลับสบายไหมคะอาเอียม
หลับสบายเลยเพิ่งตื่นด้วยแล้ววันนี้
หลับสบายเพิ่งตื่น
fresh เลย
fresh เล
fresh เลยวันนี้
ย Are you guys ready to hit the slopes today?
พี่ได้ Are you excited to snow?
Yes. ดูธิดาใส่ thermal suit เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อบอุ่น แต่งตัวเดี๋ยวหาอะไรทานอุ่นๆ ก็จะได้ไปสกีกันแล้วค่ะ โอ้ยอาเอี่ยมฉลองเครื่องทำกาแฟใหม่ พอดีhost เขาเอามาให้เมื่อวานมาเปลี่ยนให้ แต่ก็ไม่ละทิ้งของเก่ากาต้มน้ำ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูค่ะ สกีรีสอร์ทเราจะเป็นอย่างไรนะคะอุ้ยดูสิสวยงาม Are you guys ready?
I'm ready.
โอเค ไปไหนกัน ไปไหนกันคะ ไปสกี
Ski.
โอเคป่ะ
เดี๋ยวส่งรูปไปให้มันก่อน ส่งรูปไปน้ำอบดู
ตัวอ้วน
ตอนนี้ก็ขับรถออกจากที่พักแล้วนะคะกำลังจะไปที่สกีรีสอร์ทแล้วค่ะ อยู่ตรงข้างหน้านะคะ ขับรถไป2 นาทีค่ะ วันนี้snow ลง พยากรณ์อากาศบอกว่า snow จะลงทั้งวัน <laughs> ดูสวยงาม
อากาศ
ผู้ร่วมทริปพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม Are you guys ready to hit the slopes? Yes.
Ask little skier.
We go skier.
How about little skier?
<laughs> ธิดาพร้อมไหมคะลูก Are you ready to ski today?
To ski today.
You ready? Okay. This gonna be your very first ski.
เอาอันนี้มาเป็น
Oops,
Yes.
ว้าวไหมลูก สวยมาก ๆ เลยค่ะ
เราเข้าข้างหน้าไม่ใช่นี่เนาะข้างหน้า
เดินมาแป๊บเดียวนี่
เราเดินมาก็ได้
ก็ไม่ไกลก็ถึงได้บอกขับรถมา2 นาที
เนาะเดินมาก็ได้อยู่แต่เรามีเด็ก
เลี้ยวซ้าย
เราไม่ต้องมีสกงสกีเออร์อะไร
คือพอเขายามโอเค อยู่เด็กน้อย
River Run Fun Open ตอนนี้เราก็ขับรถมาจอดที่ parking นะคะ ก็ not bad นะอา
นะ
ก็ not bad นะ ส่วนมากรถเขาจะ overnight นะจอดอ่ะ
มีที่จอดมีอยู่แล้ว
ตอนนี้มันเป็น overflow จากข้างใน
แต่ว่าเราจะผูกเยอะแยะ
โอ้โห
ที่จอด
ที่จอดเยอะแยะเลย
ทีนี้เต็มปิด
That's a lot of snow. You will enjoy it, Tida. ว้าว พอเข้ามา parking นะคะ
ขวามือหรือซ้าย มือ
parking lot เนี่ย
ใช่
ถ้าเกิดเป็น Family มีเด็กน้อย เขาก็จะมีโซนให้ค่ะ ไม่ต้องได้เดินไกลตรงเนี้ยค่ะ
มันมากัน
Family parking ค่ะ
เปลี่ยนใจ
Families with children นั่นไงคะ
โอ้ไปเลย
Must have children <laughs>
ตรงไปนู่นไหม นะนี่เนาะ
เอาที่ถนัดถนัดเลยค่ะอา
เอาที่สบายใจ
เอาค่ะ เอาที่สบายใจค่ะ
สบายใจก็นี่แล้วอะไรนะนี่ รีเสิร์ฟนี่แหละ
<laughs> มีเสิร์ฟเลยใช่ไหม
นี่บอกโอ้สว่าง
ไม่ว่าง
ปาติดามา <coughs> เช่าสกี ลุงเช่าสกี
จ้าโอ้ที่ดามาเล่นสกี ก็นั่งแท่นเทียม แล้วได้ไปซื้อ ski ticket อยู่นะคะ Alright.
ไปออกไหม
Yeah.
หน้ากล้องมันพอดีไหม งุ้มไปเร็วนะ
ก็พอดีก็อาจจะขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงก็มองไม่เห็น
อันนี้มาสกีที่คีสโตน ลิฟต์ก็ไม่ทำงานดูโน่กระตบ
ที่ไม่ทำงานเพราะว่ามันบินดิ้ง
ข้างล่างไม่มีลมไหม
ข้างบนข้างบน
ฮีราสนุกไหมลูก เที่ยงวันแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย สนุกไหม ดูลายสิ ต้องพาลูกเล่นอยู่ตรงนี้มา ตรงเนินฮิวอ่ะ มามี ไอ้นั้น sled ก็ปัด
แล้วทำไมเขาวางตรงนั้น
มามิ
เดี๋ยวก็ไปแลกกับอาเอี่ยมไป survey ข้างบน
อยู่ว่าพาลูกเล่นสกีเล่นเสร็จอะไร Stay with mommy, okay?
Stay with mommy.
See. ดู <coughs> ใช่ เอาเท้าจิกแล้วก็ไอ้ดึงไอ้ตัวนั้นขึ้น ดึงไอ้เท้าขึ้นให้ ดึงเท้าขึ้นให้ ดึงตัวนั้นขึ้นให้มาไหม No, no, no. ไอ้หางมันอ่ะ ก็ push up นั่นแหละ แดดออกแล้วลูก
เล็กกว่าธิดาก็ยังมีเลย เล็กกว่าธิดาก็ยังมีเลยเห็นไหม
เขาเคย
ฮะ
อ๋อเหรอ เอาไปลองไปขึ้นสักครั้ง แต่ว่าแม่ต้องแข็งแรง พ่อต้องแข็งแรง
เดี๋ยวเราไป observe สัก
Up, up, good, good job, good job. Up, up, up. Good, good job, Tida.
I feel like you're just very prone to them. I bruise like a
You like it? You like it? You like it? Yeah. Good job. Good job. Come on, Tida. Come on, girl. Good job. That's good job. Make French fry. Good job. Good job. Pizza. Pizza. Pizza.
ไป First time skiing in 5 years. โอ้ ไปไหนบุเนี่ย ขวา ซ้าย
ธิดามาทำอะไรคะ
ไปสกีที่โคโลราโด
ธิดาไปสกี โอเค ตอนนี้เราสกีที่คีสโตนโคโลราโด โอเค Daddy กับอาก็รอเราอยู่ตรงนู้นลูก ไป เดี๋ยวเรากลับไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นงานนะ เห็นอีที่เขาให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็พูดเลยว่าไอจะถ่ายรูปตรงนี้มามี่แล้วก็วิ่งไปเลย ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะพาธิดาไปเล่นที่ Learning Area นะคะ
ดูสิคะ หิมะลงไม่ลืมหู
โอ้
นี่
ลืมตา
เนี่ย
แหละเด็กเออเด็กจะเล่นอยู่นี่
เลย That's right นี่แหละค่ะ
เออเด็กจะเล่นอยู่นี่พาเล่นเด็กเล่น
เป็นแบบ Family Area
นี่เออ
นั่นแหละ
พาเด็กเล่นอยู่นี่ ต้องไปเข้าข้างหน้าเลย
นี่แหละค่ะ
ตรงนี้ออกอย่าง นี้
Turn left, then your destination will be on the right.
หาให้ค่ะเราไม่รู้ที่ตั้งแต่แรกเอง
มามีกับลูก drop ลงนี่ไหม
จะลงนี่ไหมล่ะ
ก็ได้
drop ลงนี่อ่ะ
ไม่ต้องรอแล้วเพราะว่าต้องใส่
ต้องให้ drop
Your destination is on the right.
รองเท้าใส่อะไร ต้องไปจอด
Gender root นี่ไงที่จอดใส่ลง
นี่ไง นี่แหละค่ะ
โอ้มันมาจากนู่นก็ได้
ใช่
จะจอดตรงนี้ไหมแอนหรือว่าวนไปจอดตรงนู่น
แล้วแต่อาค่ะ
วนไปจอดตรงใกล้ๆทางเข้าดีกว่าเนาะ
ดีไซน์ แล้วแต่อาค่ะ
โอเคไหม
โอเคหนูเห็นที่แบบว่าชอบแล้วลูก <laughs>
แสดงว่าถ้ามันไม่คือเข้าได้ใช่ไหม
เอา ยังไงล่ะ skier ตัวน้อยๆไปหลับตอนไหนล่ะ
หลับแล้วเหรอ โอ้ยจบเลยบานแสดงว่าง่วงมากเลยอ่ะ
<laughs> สลบเลย
เออง่วงมากเออแสดงว่า
เห็ น ski area แล้วหลับใส่เลยเหรอลูก <laughs> เอายังไงล่ะ
เธอง่วงมาก
เมื่อกี้ยังมองซ้ายมองขวาอยู่เลย
โอ้นี่พวกยูต้องซื้อตั๋วขึ้นไปแน่นอนหรือว่า
ไม่อาใช้ด้วยกันเลย
ตั๋ว อ๋อใช้ด้วยกันเลย
ค่ะ
อ๋อ
คีสโตนเหมือนกันค่ะ
โอ้แต่ว่า skier น้อยหลับไปแล้วทำไง
อ้าวคุณพ่อตอนนี้ก็
ก็
เตรียมใส่สกีกันนะคะพี่ดานอนหลับ
เขาฟ้องเลยเยอะนะ
อยู่ในรถ คุณพ่อก็จะเฝ้าลูกก่อน คุณแม่กับอาก็จะไปบุก slope ก่อนละ
ฮะ
ตอนนี้ก็ snow ลงอย่างหนักเลย
มันรู้ตัวครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 ฟาเรนไฮต์นะคะ
มันเหลือเป็นไป
โอเค อ่ะ คุณเพื่อนอาเอียมกับพี่สุนทรก็ take care กันไป
เพิ่งขนาดเขาเพิ่งเรียนรู้
เราจะมาบุกที่ Learning Area เดี๋ยวก็จะพาธิดาขึ้นไป learning ตรงนี้แล้วค่ะ แต่รอธิดาตื่นก่อน ดูสภาพบรรยากาศ ski area <laughs> แป๊บเดียวรถคลุมไปด้วย snow หมดแล้วป้าอาพร้อมยังคะ
มัน forecast ก็ช่วงนี้ snow จะลง 80% ช่วงเวลาเนี่ย
ใช่
80-90%
สุดยอดได้บรรยากาศในการเล่น
ของเจ้าเพื่อมันค่ะที่เราของ
อันนี้ของแอนค่ะ
Perfect. How do you say your name? Perfect. แอนเราหลังไอ้นี่นะแอน
ครับผมให้เขาไปก่อน
คิดว่าไอ้คนนั้นจะขึ้นไปแบบ Ready.
ว้าว Presto
หุยทุกคนดูหิมะตกสิคะสวยงามมากเลยค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะเป็นlearning area นะคะ เอาไว้สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นสกีครั้งแรกนะคะ แล้วยังแบบไม่มีความเซียนเนาะก็มาขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่แถวนี้ละค่ะเนี่ยค่ะ เราก็เลยจะพาธิดามาฝึกเล่นตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาไปเล่นสูงๆค่ะ แล้วตอนนี้คุณพ่อก็ให้คุณแม่มาฝึกแข้งฝึกขากับมาเอี่ยมก่อนนะคะ หลังจากที่ก็ไม่ได้เล่นสกีมาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่คลอดลูกมาเนาะแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยเราไปอีกที่หนึ่งนะคะ มันจะมีอยู่ 2 โซนเนาะโซนที่เป็นกอนโดล่าแล้วก็ ski lift เหมือนที่แอนกำลังขึ้นเนี่ยค่ะกอนโดล่าเนี่ยมันเป็นที่เป็นกระเช้านะคะ ที่เราไม่จำเป็นต้องใส่สกีเข้าไปอย่างนี้นะคะมันก็จะมีที่ใส่สกีให้เนาะเราก็ขึ้นชมวิวไปถึงยอดเขาเลยค่ะ แต่พอดีว่ามันปิดนะคะ เพราะว่าวันนี้ลมมันแรงแล้วก็หิมะตกค่ะ หลังจากซ้อมขาสักแป๊บตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปลองในจุดที่ยากขึ้นนะคะ หรือจะลองขึ้นเขาสูงขึ้นกว่านี้นะคะ
มันมีสีไม่เหมือนกัน
ไหนเราอยู่ปูเปรูเอ็กซ์เพรสนะ
เราอยู่อะไรนะ
เปรูเอ็กซ์เพรส
เออเปรูเอ็กซ์เพรส
เราตรงนี้
เออ
ขึ้นไป เราต้องลงทางนี้ เพราะว่า easy one สีเขียวเนี่ย
เออ
หรือจะลงตรงนี้อ้อมตรงนี้
ตรงนั้นแยงยาก
ค่ะ
นะฮะ
เอาตรงนี้นะสีเขียว อ้อมลงตรงนี้
ต้องมาสกูตรงต้องตรงมาที่สกูแฮมใช่ปะ
ใช่ค่ะ เนี่ย
สกูแฮม
Schoolham Family Ski Trail ลงมาสีเขียว
อ๋อ
แต่ของอายากไงสีน้ำเงิน
อ๋อที่ไปคราวที่แล้วสีน้ำเงินเหรอ
ค่ะ Yes sir ไปเขียวๆก่อนแล้วกัน
รอดเลย
รอดเลยนะ <laughs> เอา Hi อ้าว โอ้ they have the map over here too. <laughs> อ้าวแต่เดี๋ยวเราจะตายตามสีเขียวไป อะไรอะ School Mom and Silver Spoon สีเขียว Easy way
ไม่ใช่ไปทางโน้นเหรอ
ไปทางนี้ลูกศรชี้ไปทางนี้ก็ไปทางนี้ล่ะ แล้วก็มีที่ไปตรงนี้ไปซ้ายมือแล้วกัน ไปขวามือนะ Easy way ฟิว เออ ดูอาเอี่ยมลงไปไม่เบรกเลยฟิวฟิว ตามมาติดๆค่ะ Trail Merge
มันจะบอกให้เลี้ยวไปอะไรนะ
ค่ะ ไป Silver Spoon นะ
มันคือว่า
อย่า Silver Spoon
เอ้าเราอยู่ดูไม่ใช่เหรออะไรนะ
ไป Skooma ไปทางซ้าย สกวยกูสปูนไปทางขวา โอ้ยดูมันกว้าง สุดยอดเลย สวย ซ้อมแข้งซ้อมขา กว้างสะใจมาก <laughs> อนาคตธิดาแน่เลยเป็นอย่างนั้นอะ
เลย
<laughs> ร้องไห้
เจ็บดิ
<laughs> ผมเข้าปาก
มันเลอะหายเป็นซอสยัง
อะไรนะคะ
แว่นตาอยู่
หายแล้วค่ะ ต้องดึงเปิดจมูกสลับกันนะคะอา เย็นจัดก็อันนี้
ทำไมไม่ได้บอกว่าให้เราไปอะไรนะไอ้บลูไม่ใช่เปรู
อะไรเปรูชื่อมันเปรูเอ็กซ์เพรสเฉยๆ
ร้านเดียวกัน อ๋อเหรอ
ค่ะชื่อสกไอชื่อลิฟต์มันนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้มันพาเรามา Silver Spoon เพราะว่าอี Skooma มันปิด อ่ะ
ว่าสปูนก็จะไปโผล่ลงตรงนั้น
ใช่ค่ะ สีเขียวค่ะ ตามไปเรื่อยมันก็ล้อหากันนะ
หาดีว่าจะเลี้ยว เลี้ยวต้องยกให้
เออ อาเอี่ยมซิ่งลงไปแล้ว ว้าย <laughs> powder สุดยอดของ powder มันเนินมากๆ มันก็เป็น bump นะ ดูสวยมาก แบบว่า fresh powder นะ ระวังคน You okay? อะไรนะคะ
วิ่งกว้างดี
ย่าใช่ค่ะ วิ่งมันเลยอ่ะ ดู powder วู้เบรกทีนี่ฟิว <laughs> ไอ้อย่าเบรกท่าพิสดารอีกแล้ว <laughs> เบรกเก่งอ่ะ เอาอาเอี่ยมยังอยู่ตรงโน้น <laughs> อุ้ยมันมากเล่นมันมากขอบอกเลย snow ลงใหม่ๆ ลงมา โอ้อันนี้snowmobile โรงเรียนเขาปิด บางที่ก็ไม่ให้ไป Let's go อ่ะ
Hello.
Hello, how are you?
I'm doing well.
Good. I like it. Powder days.
Yes.
<laughs> To all base area and to school mom.
To all base area.
Yep. Let's go.
เห็นเป็นสีเขียว ค่ะ จะไปทางไหน อันนี้จอยเบดเจเบดเป็นสีเขียวอ่ะ
เช้าอา
สีเขียวนั่นเหรอ โอเค
แล้วมันจะเลี้ยวไป
ไปเปรูได้
ใช่ป่ะ
อยากให้ธิดามาขึ้นมาตรงนี้ได้จังเลยอะต้องมาเล่นสัก2 วันอ่ะ
ตอนนั้นอยู่ขึ้นมา
ไม่ใช่ ตอนนั้นเราไปไอ้ Copper Mountain กันค่ะอาอี Daddy ก็พาไป Diamond เลยอ่ะ Black Diamond เลย ตัวเท่านี้บุกเดียวแล้วอ่ะ เนาะอาหนูว่า trail นี่มันง่ายดีอ่ะ
ลิงน้อยคงตื่นแล้วค่ะป่านนี้
โอเค make french fry, french fry, let's go, french fry, let's go, french fry. There you go, french fry, come on. ลงมาค่ะเร็ว ลงมา เร็ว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 มาหา mommy หา mommy go เร็ว หา mommy เร็ว Come on, come on.
น่าสงสารลูกอะ Magic Carpet ที่เขาให้ขึ้น ที่เลื่อนๆไปค่ะ มันปิดแล้ว ไว้โอกาสหน้าค่อยมาลอง Magic Carpet แล้วกัน
ธิดาลงมาเลยค่ะ เร็วว้าวเก่งจัง มามามาหา mommy มา See daddy, see daddy. Good, good. Look at you. Go see daddy.
ธิดาทำได้ดีมากเลยค่ะสำหรับการเล่นสกีครั้งแรกของเขานะคะ เขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำค่ะ แล้วเขาก็เข้าใจคอนเซปต์ด้วยนะคะ ว่าถ้าอยากจะให้สกีไปเร็วๆเนี่ยก็ทำแบบเฟรนช์ฟรายถ้าเกิดว่าอยากจะเบรกหรือว่าให้ช้าๆลงเนี่ยก็ให้ทำแบบพิซซ่าเขาเข้าใจมากๆเลยค่ะ แล้วเขาสนุกกับมันนะไม่มีล้มเลย ซึ่งถือว่าเราประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ แล้วเนี่ยลานสกีมันปิดเร็วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะมันปิดประมาณ4โมงครึ่งนะคะ เรายังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเนี่ยเราจะไปเล่น night ski กันต่อค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยแวะทานข้าวเย็นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่า night ski มันเป็นยังไงนะคะ